บทอาขยานเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามแม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักคนอื่นสักหมื่นแสนไม่แมนเหมือนจะกินนอนวอนว่ามีตาเตือน จะจากเครื่อนร้างแม่ไปแต่ตัวแม่วันทองของลูกจงกลับบ้านเขาจะพานว้าวุ่นแม่ทุนหัวจะกลุมนาลาไปมิได้กลัว แม่ยามัวมองนักจงหักใจนางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งซ้อนอํำนวยพรพลายน้อยละห้อยให้พอไปดีสีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งอยู่วดได้บวชเรียนลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศเจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเสมียนแล้วพาลูกออกมาข้างทากวียน จะจากเจียนใจขาดอนาจใจลูกก็แลดูแม่แม่ดูลูกต่างพันผูกเพียงว่าเลือดตาไหลสะอื่นรำอำลาด้วยอาไร แล้วแข็งใจจากนางตามทางมาเลี้ยวหลังยังเห็นแม่และคเมน้นแม่ก็เห็นลูกน้อยและหอยหายแต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวรับวับวินยา โอ,อ้เปล่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง